สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุข,ขสุขสบายดีเอฟซี FC, ฟังไทยฟังเราและต่างประเทศเด้อจาาน้องอ่อนกับตักไทยสบายดีเด้อจ้าทุกคนทุกคนเนาะอย่างว่าอ่คือเปลื่ยมันเกิดสดซดหอนหอนเลยทุกคนคือเมื่อวานนี่ฮะเน,นะาะจ่าหนายได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวเราน้องสาวเราบอกว่าเป็นโควิดทางครอบครัวเนาะทุกคนและพอบันนี้อ่พอบันนี้เป็น น้องนะไปเมือวันซุกนั่นเองนาะทุกคนมือวันซุกเมือนี้วันอ่าวันจันทร์นาะทุกคนเมื่อวันอาวันวันอาทิตย์นะโทรมาบอกว่าเป็นโควิดทางครอบครัวเะยเมื่อวันซุกน่ะเจ้านายน้องอ่อนกับน้องน้องน้องอ่อนนะไปเนาะไปกินข้ากินหนาวนำกันไปเล่นไปยังนำกันคือวันจันทร์ตอนนี้น้องน้องน้องอ่อนนะมีนำมีนำามูกนาะทุกคนมีนำามูกแหละน้องอ่อนนะหฮเจ้านายตัว แต่ว่าเมื่อวานนี่ตรวจเรียบร้อยเบื้อลัว่าบ่มีไพ่เนาะบะนี้น้องคนเล็กน้องอ่อนนะให้จ้านายตรวจจ้านายบอกว่าแต่งตัวไปโรงเรียนกำลังกินข้าวยังเรียบร้อยเจ้านายบอกว่าบลอดเป็นโควิดอ่อนกระฟ้ายิบเมียมาใส่รถใจซ้ำนะทุกคนเดี๋ยน้องอ่อนก็จะตรวจเบิ่งน้าว่าอ่าขนาดบลอยังเสียงั้นเพราะว่าน้องน้องคนเล็กของน้องอ่อนน่ะเล่นน้ำกันตลอดดิ บอดไซเมียดไซยังนอนเดี๋ยอเดี um ๋ยวน้องออนจะตรวจเบิ้งงนาะทุกคนมาสีหลอดหรือบลอดนาะหลอดนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวตรวจกันเลยนีได้มาแล้วเรียบร้อยจะให้เป็นเดี๋ยวทุกคนอ่ะเดี๋ยน้องออนแกะก่อน Oh เดินเข้าเงืเข้าหัวใจน่ะแบบอ๋อเลยการเนินสวอนำไม้สวอแบบใช้แล้วทิ้งทิ้งมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ลงในจม รูจมูกมุนอย่างเบาดันให้ชวกเข้าไปจากขอบจมูกลึกไม่เกิน2.5เซนติเมตรหนึ่งนิ้วนั่นเองเนาะหนึ่งขอมือ <c oughs> ใช้อ๋อเขาบอกว่ามุนหาขังเนาะเพื่อให้เนี่ยจะมีการเก็บตัวอย่างเพียงพอใช้ไม้ชวอกอันเดิม ทำขั้นตอนนี้ซ้ำในรูจมูกอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่ามีการเก็บตัวอย่างในปริมาณปริมาณที่เพียงพอจากรูจมูกทั้งสองข้างเนียทั้งส่องข้างด้ยทุกคนจีนอ อีกครั้งหนึ่งเอ๊ะเจ็บเจ็บเลย ตรวจกันเลยทุกคนมันตายแล้วฉันจะรอดไหมขอให้รอดนะทุกคนโอ้ยแย่แซบ ยังอนจะลองอะไยสันส้นๆทุกคนเลยยานแม่นไรที่อบ เดินออนไม่เหนอ๋ออ่เมนนทุกคนานี้ออกเนาะเดื่มบริตัวเทิงแต่ก่อน้าโบวาก่ยศนะ หนึ่งสองโอ้ยสั้นทุกคนสามสี่ห้าสั้นนี่ทุกคนเบิรงกันเลยเด้ให้มันเขาน้านอนเบิร์นไปทุกคนว่ามันจะท,ทุกคนบอก เป็นดังไดเดี๋ยวบันห้าย่านะอย่านะานะเดี๋ยวรอนะทุกคนเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งมาทุกคนอย่านะ่ะตัวเองสัน้นขนาดตัวตัวเองเลยรอแป๊บหนึ่งแปบ๊บหนึ่งทุกคนเราบอกว่้โลกรบวบอกห้รอจากนาทีนะ นจะได้ที่ใจแล้วก็ทิ้งดีๆนะทุกคน,นไม่ไ,ได้่ได้มีใบยังเรียบลอยนะทุกคนภาษาอังกอตาบนบอกราอังกิตภาษา อ,นนะอ่าะทรอหนึ่งนาทีนเนาะเาบาปว่ารอหนึ่งนาที <c oughs> <c oughs> วิ่เยีรอดทุกคนอืมเฮ้ยทุกคนรอดตัวอ่า <c oughs> โสดใช่หอดแต่ทาเบิงนอนเจ้าหน้ายช้อมบนเะจีรอตัวเนาะนองผู้น้อยนะบรอดน้องอ่อนจะรอดบลด้เนาะเอ้ยน้องอ่อนนะรอดเรียบร้อยเลยแต่กะชุ่มช้าน,น้องเลยต้องไปอยู่คนเดียวทุกคนต้องไปยักกักตัวอยู่คนเดียวนะ oh โอ้ยก้อดโอ้ยวุ่นวาย น้องเป็นรอบที่แล้วเจ้านายเจ้านายผู้หญิงเป็นรอบมีน้องผู้นอ้นอยเป็นพอาเพิ่นมีน้ำหมูกนั่นเองทุกคนเลยน้องอ้อนกะสงสัยน้องเป็นลงมาเพิ่นมีน้ำหมูนานั่นองออนกันเลยว่าเออเบิ้ลชืนนะ่อหลังจะเลืกให้นะแต่พอล้างแล้วกะยังมีลำหมูกอที่แรกกะเออสีบอ์เจ้านายห้เลยทุกคนโอเคทุกคน น้องอ้อนก็ะจะคลิปเพียงเท่านี้เด้อสรุปแล้วน้องอ้อนหลอดจากโควิดเนาะแต่น้องผู้น้อยบ่รอดและทนายสองคนบนหัวจะรอดบ่เนาะโอเคจทนายน้องอ้อนก็ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้าที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้น้องอ้อนมาจากนาดเชียงรออยังสั่นเลยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มากดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เนาะทุกคนอ่าจะรักษาตัวให้ดีเนาะเนื่องแต่ว่าเป็นไก่์ตัวนี้แบบตอนนี้สันน่นน่ะ หนักสันเลยทุกคนเลยโอเคทุกคนนางออนกับคอ,อลาทางนั้นสบายดีสวัสดีค่ะขอบคุณดูทุกคนเ้อจ้าบ๊ายบาย